เทพเจ้าที่คนแต้จิ๋วนิยมบูชากันจะมีเจ้าแม่ทับทิมหรือที่เรารู้จักกันว่าม้าโจ ม้าโจเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และคุ้มครองชาวประมง ชาวเดินเรือให้ปลอดภัยแคล้วคลาด หรือเวลาเราจะเดินทางไกลก็จะคุ้มครองให้ผู้เดินทางเนี่ยปลอดภัยแคล้วคลาดแผงอังสูงสูงชุกจิบแผงอัง ส่วนใหญ่ชาวแต้จิ๋วเป็นชาวประมง เพราะฉะนั้นจะนิยมไหว้ม้าโจ เวลาเดินทางเรือก็จะไปขอพรขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย所以เดี๋ยวสัวนางอีจ้อยลองสีเหอมิงไอชุกมุ่งไก่สีหาวจูเคอไปม้าโจปอแผงอัง ส่วนเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งคือกวางกง หรือที่เราเรียกกันว่ากวนอู เทพเจ้ากวนอูเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์และยุติธรรม กงเพ่งเจียงงี้ คุ้มครองความยุติธรรมให้กับทุกๆคน เพราะฉะนั้นคนแต้จิ๋วชอบทำค้าขายหะจอแสงหลี่ซออีเตียซัวนั่งจอแสงหลี่หงอเกาคุ้งล่างไอ้สีหาวอยู่ได้คือไปกวางกงบอขิวเจียงี้เตียซัวนั่งเก่งเสียงหุยเสียจอยซออีขิวเจียงี้ขิวกงเพ่งบอหอแสงหลี่เฮงล่องตัวถัง มีใครบูชาเทพองค์ไหนบ้างช่วยคอมเมนต์บอกเราซื้อด้วยนะคะ กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถทักเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ได้เลยนะคะ